สวัสดีครับ ผมนายเมทินบุญกรนะครับ อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับ ซึ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นคลองม่วงนะครับ ซึ่งจะเป็นคลองที่ว่าเวลาฝนตกนะครับ จะเป็นที่ระบายน้ำนั่นเองนะครับ ผมก็จะมีหน้าที่คอยสอดส่องดูแลนะครับ เป็นจิตอาสาที่ว่าจะมาดูว่า คลองเนี่ยมันจะมีวัชพืชขึ้นปกคลุมไหมนะครับ ขวางทางน้ำไหมผมจะมาคอยดูแลอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันคุมมากๆเนี่ย ผมก็จะไปแจ้งเป็นหูเป็นตาให้กับทางหน่วยงานท้องถิ่นนะครับ ก็คือเทศบาลนั่นเองนะครับ เขาจะได้มาทำการคัดลอก จริงๆแล้วเขาก็มีการมาคัดลอกก็จริงนะครับ แต่ว่าบางที อาจจะ มองไม่เห็นหรือจะไม่ครบรอบในการ คัดไอ้ลอกคลองเขา ผมก็จะมาดูนะครับ มาดูว่า เอ๊ะมันมีอะไรตรงไหนที่มันจะ ขวางทางน้ำไหมนะครับ อย่างเช่นว่าเกิดภัยพิบัติต้นไม้ล้มเนี่ยผมก็จะมาคอยสอดส่องดูแลนะครับสำหรับผมเนี่ยประมาณนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้สะอาดดีครับ คือถ้าเกิด มีอะไรมาขวางทางน้ำเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย จะทำให้ น้ำก็จะมีการท่วมขังบริเวณบ้าน ชุมชนได้นะครับทำให้เกิดการระบายน้ำไม่คล่องตัวนะครับ ผมก็จะคอยเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแล ในระบบทางน้ำนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของผมโดยตรงครับ ซึ่งเป็น อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับ ขอบคุณครับ